คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวที่ ไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมแล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบข่าววันนี้นะเพราะเป็นข่าวที่ไม่ดีถูกต้องไหมและหลายคนบอกว่าชื่นชอบข่าวไม่ดีนะฮะเพราะว่าเวลาลงข่าวที่ไร ต้องสอนพี่เข้มใช่ไหมฮะประมาณนั้นเนาะก็โอเควันนี้จัดให้ครับข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับผมแต่ก็คิดว่าโอเคละต่อให้มันดีหรือว่าไม่ดีแต่ยังไงแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงนะยังไงฝากกดไลค์นะฮะขอ2วินะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักแล้วกันเนาะหลายคนติดตามช่อง Crypto Dog ก็บอกว่าขอข่าวไม่ดีครับพี่เข้มเพราะว่าถ้า อะไรที่มันตรงกันข้ามกับข่าวหรือว่าตรงกันข้ามกับ Crypto Dog เนี่ย ส่วนใหญ่จะ moon ถูกต้องไหมฮะหรือว่าถ้าแบบข่าวดีก็คือจะราคาลงข่าวร้ายก็จะราคาขึ้นเนาะโอเคทีนี้เรามาที่ข่าวไม่ค่อยจะดีนักแล้วกันนะอันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะฮะก็เป็นเรื่องของนักวิเคราะห์เนาะได้ออกมาบอกนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยควรที่จะไปทะลุ 51,000 ได้สักทีนะครับเพราะว่ามันจะคือถ้ามันไม่ถึง 51,000 หรือว่ายืนอยู่ 50,000 ต้นๆหรือว่า 40,000 ปลายๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงในขณะนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ของ whale ต่างๆหลั่งไหลเข้ามาใน Exchange อย่างหนักหน่วงเรียกได้ว่าสูงเป็นประวัติการณ์ซึ่งเสี่ยงต่อการโดน dump นั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนี่ย จริงๆแล้วผมคงไม่สามารถที่จะบอกได้นะว่ามันจะ dump อะไรแต่อย่างใดแต่หมายถึงว่าถ้าเราดูข้อมูลย้อนกลับไปของทาง CryptoQuant นะฮะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมจะสังเกตนะว่า ตรงนี้เลยครับผมตอนนี้ ratio เนาะของ BTC Whale นะครับผมถ้าปกติแล้วถ้ามันมากกว่า 0.65 เนี่ยโอเค มันจะเป็นสิ่งที่ หรือว่าเป็นโซนที่อันตรายแล้วกันที่จะทำให้ whale เนี่ยเอา Bitcoin เข้ามาใน Exchange แล้วก็มา dump ในตลาดหรือว่าเอามาขายใน Open Market นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปนะไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเกิน 0.65 นะครับเป็นธงสีแดงๆตรงนี้ราคาลงนะครับแล้วก็ตรงนี้สักช่วงเดือน September ตรงนี้ราคาลงแล้วก็เดือนตรงนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่ะราคาลงเนาะก็อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยช่วงกลางปีนะครับพอมี Bitcoin เข้ามาใน Exchange ปุ๊บราคาดิ่งลงมาอันนี้ก็เช่นกันดิ่งลงมาเนาะซึ่งบางครั้งอย่างเช่นอันนี้ Bitcoin เข้ามาใน Exchange เยอะจาก whale ต่างๆเนี่ยแต่ราคาขึ้นนะฮะซึ่งก็คงจะไม่ มันคงจะไม่ได้ฟันธงอะไรเนาะแต่หมายถึงว่าถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆช่วงเวลาเนี่ยโอเคส่วนใหญ่ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสสูงแล้วกันที่ราคาอาจจะลงนะครับผมอันนี้สำหรับข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะนี่เป็นข้อมูลที่มาจากทางนักวิเคราะห์นะครับของทาง CryptoQuant เนาะก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เอาไปประกอบการพิจารณาอะไรหลายๆอย่างกันและกันเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ระดับ 0.74 เรียกได้ว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการเลยนะครับผมย้อนกลับไปเป็นปีเลยเนาะอันนี้ไม่รู้ว่าย้อนกลับไปกี่ปีนะฮะแต่เนี่ยอย่างน้อยก็1ปีอะ ไม่เคยมีสูงกว่านี้เลยนั่นเองก็เอาใจช่วยละกันขอให้เป็นแบบนี้ละกันนะขอให้เป็นแบบนี้ก็คือ Bitcoin เข้ามาแล้วก็ราคาขึ้นนะฮะ ขอไม่ให้เป็นแบบนิ้วโป้ทำดาวแบบนี้นะฮะขอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะโอเคแต่ก็ไม่มีปัญหาครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้เตรียมตัวผมคิดว่าจากที่มันจะหนักก็อาจจะเป็นเบาเนาะเพราะว่าเราได้เตรียมตัวอะไรเอาไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Terra หรือว่าLuna กันบ้างนะครับก็เพิ่งได้จะ hit all time high ไปเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะครับที่ประมาณ100นั่นเองนะ100เหรียญนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะสำหรับแฟนๆที่ถือเหรียญ Luna อยู่ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่า น่าจะฟินๆอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับก็ เป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะที่ตอนนี้นะครับผมเหรียญ UST หรือว่าเหรียญ Stablecoin ที่ทาง Luna เนี่ยที่เขาได้ทำเนาะก็คือ list นะครับผมใน Binance เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นประกาศ จากทาง Binance อย่างเป็นทางการเลยนะก็เรียกได้ว่าเหรียญ UST หรือว่า Stablecoin UST เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตในการที่จะเอาไปใช้งานในที่อื่นเยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Huobi ก็ได้ list UST เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกได้ว่ามี2 exchange ที่มาในขณะนี้เนาะ2 exchange หลักๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็ถ้าเกิดการใช้งาน UST ที่เพิ่มมากขึ้นยังไงแล้วการ burn เหรียญ Luna มันก็จะเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าการ burn เยอะขึ้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ ราคา Luna เติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของDelphi กันบ้างเนาะที่ได้ออกมาบอกนะครับผมว่าตอนนี้ UST เนาะหรือว่า Stablecoin ของ Terra เนี่ยเติบโตจากปีที่แล้วนะ 0.67% นะครับผมสำหรับตัว Stablecoin ในการ dominance เนาะหรือว่าการกินส่วนแบ่งการตลาดของเหรียญ UST นั่นเองนะครับก็จาก 0.6% ตอนนี้ปาเข้าไป 6% เลยนะครับผมในปี 2021 นะเทียบกับปีที่แล้วก็คือโอ้โหเยอะมากอะ 0.6% ไป 6% นะฮะโอ้โหเยอะมากเนาะแล้วก็ปีหน้าคาดการณ์ว่าน่าที่จะไปอยู่ราวๆสัก 9.62 นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับการใช้งานอนาคตที่ Stablecoin UST จะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆก็คงจะไม่ได้แปลกใจอะไรที่เหรียญ Luna จะมีการใช้งานที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับผมถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะจะสังเกตว่าราคา Luna ที่กำลังพุ่งขึ้นมาในช่วงนี้เนาะค่อนข้างสอดคล้องนะครับผมกับ Market Cap ของ UST ที่มันเติบโตในขณะนี้ถ้าเราสังเกตดูเนาะ สีฟ้าๆตรงนี้หรือว่าสีน้ำเงินอันนี้คือ Market Cap ของ UST หรือว่า Stablecoin ของ Terra หนึ่งสีเหลืองนี่คือราคา Luna นะครับผมก็เรียกได้ว่าเติบโตไปตามๆกันนั่นเองนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าอนาคตมี Exchange อันนี้คือแบบเพิ่งที่จะเข้าไป list เองเนาะอย่างประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าอนาคต เข้าไป list ใน Exchange แล้วก็มีการใช้งานเยอะมากเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าการ burn Luna จะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เขาได้บอกนะว่า Decentralized Stablecoin เป็นสิ่งที่คนเริ่มที่จะต้องการนั่นเองนะครับ เพราะว่า Decentralized Finance เนี่ยมันก็ต้องการ Decentralized Stablecoin นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่จากเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับ Terra นั่นเองนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังใช้ ส่วนใหญ่เนี่ยเรายังใช้ USDT กันอยู่เนาะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะคนไม่ค่อยเชื่อถือ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันหรือว่าคนไม่ค่อยชอบมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันเนาะก็น่าที่จะทำให้ Market Cap ต่างๆ ที่มันเยอะมากๆเลยเนี่ยสำหรับ UST เนี่ยเริ่มที่จะ shift หรือว่า ลด การกินส่วนแบ่งการตลาดของ UST ที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปก็ยังไง ขอเอาใจช่วยแล้วกันสำหรับแฟนๆลูน่านะครับ คิดว่า เพื่อนเพื่อนๆช่องนี้น่าจะชอบลูน่ากันอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางเหรียญ VeChain กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ หรือว่า Decentralized Exchange เจ้าใหม่เนาะที่เข้ามาใน Ecosystem ของเขาแล้วนะฮะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าจะแทน หรือว่าจะมาชนะตัว V Exchange นั่นเอง ซึ่ง V Exchange เนี่ยถือว่ามาก่อน ทาง Sumo นะซึ่งโปรเจกต์ใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือ Sumo Swap นั่นเองนะครับสำหรับ Sumo Swap เนี่ยเจ๋งยังไงนะครับผมก็คือเขาได้บอกเนาะว่าตัว V Exchange เนี่ยมีค่า fee เนี่ยโอ้โหที่มากเลยนะครับประมาณสัก 1%เนาะซึ่งถ้าเทียบกับทาง Uniswap เนี่ยจะอยู่แค่ราวๆ 0.3 เท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทาง Sumo เนี่ยก็เลยบอกว่าโอเค ฉันก็ทำใหม่หรือว่าพยายามที่จะทำให้ค่า fee ต่างๆเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะก็ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 0.3 เท่ากับทาง Uniswap แล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าต้องการที่จะดึงส่วนแบ่งการตลาดของคนที่ใช้V Exchange ใช่ป่ะให้มาใช้ทาง Sumo Swap นั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์เนี่ยจริงๆก็หน้าตาเหมือน Uniswap เป๊ะๆเนาะแต่ถ้าเราดูเนี่ยจะสังเกตว่ามันยังไม่ได้มีเหรียญอะไรให้กับเราได้ซื้อกันมากมายนักนั่นเองนะครับหรือว่าทาง Ecosystem ของทาง VeChain ในเรื่องของตัว Decentralized Exchange เนี่ยยังไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะแต่ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีๆแล้วกันเนาะสำหรับตัว VeChain นะครับยังไงก็จับตากันดูอย่างใกล้ชิดเลยเนาะตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของ VeChain ก็ลองเข้าไป ใช้งานสำหรับตัว Sumo Swap ดูก็ได้นะครับผมถ้าเราพูดถึงในเรื่องของตัว Decentralized Exchange เนี่ยตอนนี้นะครับ Decentralized Exchange ปริมาณซื้อขายโดยรวมนะมากกว่า1 trillion หรือว่า1ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าจากข้อมูลทาง The Block นะครับผมได้ออกมาบอกว่าคือก่อนหน้านี้สักช่วงตอนปี 2020 เนี่ยยังอยู่แค่ 115 billion อยู่เลยหรือว่าประมาณสัก1แสนล้านเหรียญเนาะแต่ตอนนี้1 trillion แล้วเรียกได้ว่าเติบโตมาแบบ 800%เลยนะครับผมก็ต้องถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ เป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆนะสำหรับโลก DeFi ที่โอเคมันมาช่วงปลายปีที่แล้ว ประมาณปลายปีที่แล้วแล้วก็มาบูมประมาณสักช่วงต้นปีเนาะสำหรับ volume ต่างๆเนี่ยที่ได้เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจาก Uniswap V3 Uniswap V2 แล้วก็ SushiSwap นั่นเองนะเรียกได้ว่า 3 เจ้านี้ก็กินส่วนแบ่งการตลาดไปเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว Uniswap V1 กับ V2 เนี่ยก็กินไปสัก 80-90%แล้วนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้เนาะ Uniswap ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างตกต่ำมากๆนะครับผมสำหรับโลกของ DeFi เนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล ในเรื่องของตัว crypto fee นะครับจะสังเกตนะครับผมว่า Uniswap ตอนนี้เนาะแค่โปรโตคอลเดียวนะครับเก็บค่า fee เนี่ยใน 1 วันเนี่ยมากกว่า Binance Smart Chain เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆเนาะแล้วก็อนาคต ถ้า Uniswap แบ่งค่า fee ไปให้กับ token holder ล่ะจะเป็นยังไงอันนี้ก็ ลองคิดดูแล้วกันนะครับผมน่าจะฟินๆอยู่พอสมควรนะก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆพี่ม้านะครับผมหรือว่า Uniswap ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะแทนทีมงานช่อง Crypto Dog ด้วยนะครับเพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับอยู่ได้เพราะว่าการ support สำหรับเพื่อนๆกัน นั่นเองนะครับผมก็ยังไงจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้ออกมาให้กับเพื่อนๆไม่ให้พลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกคริปโตกันนั่นเองนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ